เอาละครับมาถึงสกู๊ปต่อไปนะครับจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องของความรักครับที่อาจจะไม่ค่อยโสภาสักเท่าไหร่ อย่างว่านะครับมีเกิดก็ต้องมีดับครับวันนี้รายการ True Insider จะขออนุญาตพูดถึงความรักในแง่ของความที่กำลังจะดับริบหรี่ริบหรี่หรือว่าที่เราเรียกกันว่างอนแง่นงอนแง่นนั่นเองนะฮะเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมครับว่ามีคู่รักดาราฮอลลีวูดท่านใดบ้างนะฮะที่กำลังจะเลิกกันเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
Why don't you tell me what you do like, and we'll start there. Okay.
กลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงฮอลลีวูดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อคู่รักตัวอย่างที่น่าอิจฉาของวงการอย่างเบรน แอฟเฟล็กนักแสดงมากความสามารถ และภรรยาสาวสวยนักแสดงหญิงขวัญใจอเมริกันชน เจนนิเฟอร์ การ์เนอร์ ที่ครองรักกันมายาวนานเกือบ 10 ปี แถมยังมีลูกน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจถึง 3 คน ที่ดูยังไงยังไงก็เป็นครอบครัวที่มีแต่ผู้คนอิจฉา เรียกว่าเป็นครอบครัวสุด perfect ครอบครัวหนึ่งของวงการฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้ค่ะแต่แล้วเหมือนฟ้าฟาดลงมากลางใจของแฟนๆ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็มีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่า ชีวิตคู่ของคู่รักตัวอย่างนี้ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว และทั้งคู่กำลังอยู่ในขั้นตอนการวางแผนการหย่าร้างคาดการณ์กันว่า ทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นก่อนวันที่ 29 มิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นวันที่ทั้งคู่จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ครบรอบ 10 ปีค่ะ โดยข่าววงในรายงานออกมาอีกว่า หลายเดือนมานี้เบนและเจนทะเลาะกันบ่อยมากทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่สั่นคลอน และเริ่มทำตัวเหินห่างกันในที่สุด ซึ่งก็บ่งบอกเป็นนัยๆแล้วว่า ความรักของคู่รักสุด perfect นี้กำลังจะมาถึงจุดแตกหักที่ยากเกินจะประสานรอยร้าวเอาไว้ได้ค่ะ
My name is Jordan Belfort. The year I turned 26.
มาต่อกันที่คู่รักสถานโลก ระหว่างพระเอกเจ้าเสน่ห์ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ และนักร้องสาวซุปตาร์รีฮันนาที่ทั้งคู่จู่ๆก็เกิดมาเป๊ะใจกันแบบรวดเร็วทันใจมากๆค่ะ เรียกว่าทันทีที่มีข่าวทั้งคู่กำลังเริ่มต้นคบหาดูใจกันแฟนๆทั่วโลกต่างแทบไม่เชื่อกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะไม่น่าเชื่อว่าทั้งคู่จะถูกอกถูกใจกันได้ แถมทั้งคู่ต่างก็หวานใส่กันแบบไม่เกรงใจใคร ตั้งแต่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าความรักของทั้งคู่ อาจจะไม่โดนใจครอบครัวของฝ่ายหญิงสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะทางครอบครัวของรีฮันน่านั้นมองว่าหนุ่มลีโอนาร์โด ดิคาปริโอนั้นเจ้าชู้ระดับตัวพ่อของวงการบันเทิงฮอลลีวูดเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีข่าวคราวกับสาวๆมากหน้าหลายตาตลอดเวลา และยังเป็นเจ้าพ่อปาร์ตี้กับสาวสวยหุ่นดี ที่มีเรียงมาแบบไม่ซ้ำหน้ากันเลยค่ะ แต่ก็ใช่ว่าหนุ่มลีโอจะโดนแอนตี้จากครอบครัวฝ่ายหญิงอย่างเดียวนะคะเพราะทางพระเอกหนุ่มก็แอบไม่ไว้วางใจว่าที่แฟนสาวซุปตาร์สักเท่าไหร่เพราะชื่อเสียงด้านหนุ่มๆของสาวรีฮันน่าก็ใช่ย่อยทำให้ความรักของคู่นี้เต็มไปด้วยอุปสรรคแถมยังมีเรื่องความไว้วางใจ เป็นตัวขัดขวางอีกต่างหาก งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทางคู่จะสามารถประคับประคองความรักให้ฝ่าด่านปัญหาทุกอย่างไปได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ และมาปิดท้ายกันที่คู่รักหวานแหววขวัญใจวัยรุ่นทั่วโลกอย่างคริสอีแวนส์กัปตันอเมริกาสุดหล่อกับนางเอกสาวหน้าหวานลิลลี่คอลลินส์ที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีทั้งคู่ต่างก็กระหน่ำความหวานใส่กันแบบจัดเต็ม และระหว่างที่ออกเดทชวนกันไปดินเนอร์ด้วยกันหลายครั้ง และความรักของทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขจนแฟนๆต่างอิจฉากันตาลุกวาว และทำท่าที่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาแบบจริงจังซะด้วยค่ะ แต่ทว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนลิลลี่สาวสวยแสนหวานของเรากับโพสต์ภาพกำลังสวีทหวานแบบดูดดื่มกับอดีตแฟนเก่าอย่างเจมี่แคมเบลโบเออร์ที่ทั้งคู่เคย spark ใจกัน เมื่อสมัยแสดงภาพยนตร์ The Mortal Instruments City of Bone ด้วยกันค่ะ นั่นก็เป็นการแสดงออกมาที่ชัดเจนแล้วว่าความรักของกัปตันอเมริกาที่ดูท่าจะไม่สมหวังเหมือนในภาพยนตร์แล้วเพราะสาวเจ้านางเอกในชีวิตจริงได้ยุติความสัมพันธ์ไปจี้จ้ากับแฟนเก่าซะเนี่ยแถมหนุ่มคนนั้นความหล่อความแซ่บก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันค่ะ เลยต้องอยู่ที่คนกลางว่าจะเลือกใคร และสาวน้อยของเราก็กลับไปสานสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อน งานนี้เลยทำให้หนุ่มกัปตันของเราต้องชีช้ำระกำทรวงไปตามระเบียบค่ะ
สงสารจริงๆนะฮะซูเปอร์ฮีโร่บางทีถ้าเกิดการ์ดตกก็เจ็บตัวได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับว่ากันด้วยเรื่องของบ้านของซุปตาร์ฮอลลีวูดครับเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ